สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PINK LIGHT Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนท่อนโซโล่กลางนะครับ เพลงใจสั่งมานะครับของพี่เสก LOSO นะครับ เพลงนี้นะครับอยู่ในคีย์ของ G major นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆนะครับตั้งสายให้ตรงก่อนนะครับ เพลงนี้ตั้งสายมาตรฐานนะครับ คราวนี้เรามาดูกันทีละโน้ตเลยนะครับ โน้ตแรกนะครับอยู่ที่สายสี่ช่องที่ห้านะครับ ต่อไปนะครับ สายสี่ช่องเจ็ด แล้วก็สไลด์มาช่องเก้า นะครับ รวมกันนะครับ ต่อไปนะครับ สายสี่ช่องเจ็ด แล้วก็ช่องเก้า แล้วก็สไลด์มาช่องสิบ แล้วก็ช่องเก้า นะครับ เล่นรวมกันทั้งหมดนะครับช้าๆนะครับก็จะเป็น นะครับเล่นจริง ต่อไปนะครับสายห้าช่องห้า แล้วก็สไลด์มาช่องเจ็ด นะครับเราก็จะได้ท่อนแรกแล้วนะครับของโซโล่นะครับรวมกันอีกครั้งนะครับ อ่านะครับ ท่อนต่อไปนะครับ สายห้าช่องห้า แล้วก็สายสี่ช่องห้า แล้วก็สายสี่ช่องเจ็ด แล้วก็สไลด์มาช่อง เก้านะครับ อ่ารวมกันนะครับ ไปทีละท่อนช้าๆนะครับจะได้ง่ายต่อการจำนะครับ นะครับสไลด์มาช่องเก้าแล้วนะครับ ต่อไปนะครับสายสี่ช่องเจ็ด แล้วก็ช่องเก้า แล้วก็สไลด์มาช่องสิบ แล้วก็กลับมาที่ช่องเก้า ตามทันนะครับรวมกันอีกครั้งนะครับในท่อนที่สองนะครับ นะครับเล่นจริง นะครับ ต่อไปนะครับ สายสี่ช่องเจ็ด แล้วก็ช่องห้า แล้วก็สายสี่ช่องเจ็ดสไลด์มาช่องเก้า แล้วก็สายสี่ช่องเจ็ดดีดสามที นะครับดีดสามครั้งนะครับ รวมกันทั้งหมดนะครับในท่อนที่สองก็จะเป็น นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ สายห้าช่องที่ห้านะครับดีดสามครั้งนะครับ นะครับ แล้วก็ดีดอีกครั้งครับสไลด์มาที่ช่องที่เจ็ด นะครับก็จะเป็น นะครับ ต่อไปนะครับ สายห้าอยู่ที่สายห้าอยู่นะครับ สายห้าช่องเก้าครับ แล้วก็สไลด์เข้ามาช่องสิบ นะครับรวมกันอีกครั้งนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับสายห้าอยู่ที่สายห้าช่องสิบอยู่นะครับ สไลด์เข้ามาที่ช่องสิบสอง นะครับ รวมกันอีกครั้งนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ สายห้าช่องสิบ hammer on มาสิบสอง แล้วก็เกี่ยวกลับมาสิบเหมือนเดิมครับ แล้วก็ดึงโน้ตออกมาที่ช่องเก้า สายห้านะครับสายห้าทั้งหมดเลยนะครับที่เรียนมาเมื่อกี้นะครับ รวมกันอีกครั้งนะครับ แล้วก็ hammer on สายห้าช่องสิบมาสิบสอง แล้วก็เกี่ยวกลับมาที่ช่องสิบเหมือนเดิม แล้วก็ดึงออกมาที่ช่องเก้านะครับมันจะเป็นสองจังหวะนะครับจะได้เสียงแบบนี้นะครับ hammer on pull off ดึงมาที่เก้านะครับก็จะเป็น นะครับได้เสียงแบบนี้ นะครับรวมกันอีกครั้งนะครับ อ่านะครับ ต่อไปนะครับ สายห้าช่องสิบ แล้วก็สไลด์มาสิบสอง อ่ารวมกันอีกครั้งนะครับจะได้ง่ายต่อการจำนะครับ คนสอนจะได้ไม่หลงด้วยนะครับความหมายนะครับ อ่าเมื่อกี้เราถึงตรงนี้นะครับ นะครับ สไลด์มาที่ช่องสิบสองแล้วนะครับสายห้า นะครับถึงตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับสายห้าช่อง สิบสี่ แล้วก็สายห้าช่องสิบ hammer on มาสิบสอง แล้วก็สไลด์มาที่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ดึงกลับมาที่สิบ โทษทีนะครับสไลด์เข้ามาที่สิบสามแล้วก็ดึงกลับมาที่สิบสองเหมือนเดิมนะครับ มันจะได้เสียงแบบนี้นะครับ นะครับ ช้าๆใหม่นะครับ นะครับ จะเป็น hammer on นะครับสายห้าช่องสิบ แล้วก็สไลด์เข้ามาที่ช่องสิบสองแล้วก็ดึงกลับมาที่ โทษทีนะครับอ่า hammer on มาที่สิบสอง แล้วก็สไลด์เข้ามาสิบสามแล้วก็ดึงกลับมาสิบสองจะได้เสียงแบบนี้นะครับ นะครับ รวมกันอีกครั้งนะครับ แบบนี้นะครับได้เสียงแบบนี้ ต่อไปนะครับสายห้าช่องสิบ ดีดสองที นะครับถ้าเพื่อนๆงงนะครับดูนิ้วประกอบตามนะครับแล้วก็ กอกลับดูช้าๆนะครับผมจะเล่นวนให้ดูอีกครั้งนะครับ ตรงนี้รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าพี่เสกเล่นสำเนียงไว้เยอะอยู่นะครับ นะครับสไลด์แล้วก็ดึงกลับมา hammer on สไลด์ดึงนะครับ แล้วก็สายห้าช่องสิบดีดสองที นะครับ นะครับจะได้แบบนี้ นะครับ ต่อไปนะครับ สายห้าช่องสิบ แล้วก็ช่องสิบสอง แล้วก็ช่องสิบสี่ แล้วก็สไลด์เข้ามาสิบห้า นะครับรวมกันอีกครั้งนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ สายห้าช่องสิบ สี่นะครับ hammer on มาสิบห้า แล้วก็ pull off นะครับมาที่สิบสี่เหมือนเดิม แบบนี้นะครับรวมกันอีกครั้งนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับสายห้าช่องสิบสอง แล้วก็ช่องสิบ รวมกันอีกครั้ง นะครับจะได้แบบนี้ ต่อไปนะครับสายห้าช่องเก้า แล้วก็ช่องสิบ รวมกันนะครับ ท่อนต่อไปนะครับ สายห้าช่องสิบ แล้วก็ช่องสิบสองสไลด์เข้ามาที่ สิบสี่ นะครับ ช้าๆอีกครั้งนะครับสายห้าช่องสิบ แล้วก็ช่องสิบสองสไลด์มาสิบสี่ ต่อไปนะครับลงมาที่สายสี่ช่องสิบสอง แล้วก็สายสี่ช่องสิบสี่ แล้วก็จบที่สายสามช่องสิบสอง นะครับรวมกันนะครับก็จะเป็น นะครับเล่นจริงก็จะเป็น ผมจะเล่นให้ดูนะครับทั้งหมดอีกรอบนะครับคราวนี้เล่นจริงนะครับ อ่านะครับ ก็จะส่งเข้าท่อนร้องต่อไปนะครับ ก็จบสำหรับการแนะนำท่อนโซโล่กลางนะครับ เพลงใจสั่งมานะครับ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงเล่นตามกันได้นะครับ เจอเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ